ทุ่นอยู่นะ ถอนอุ้ยอุ้ยตึกตึกมือตึกตึกมือ อุ้ย สองขอด้วยกันนะนี่ไหลจมโดนโดนโดน โดนครับนะโดนค่อยๆจม กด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 ไหลชวดไหลโดนนะโดนวิ่ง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  โดนละโดนละโดนละโดน โดนที่ไหล เอาละครับนานาก็เดินทางมาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มีโอกาสพานานาลงมายังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ นี่ฮะที่เห็นนี่คือ สะพานรถไฟลอยน้ำครับนานา แต่หมายเราจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับก็จะเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ ไปครับนานา ไปครับไปดูชุดอุปกรณ์กันครับ ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาและ เอฟ ซี POK Fishing ทุกท่านนะครับ มาเจอเจออีกหนึ่งคลิปครับนะกับ POK Fishing วันนี้ออกหมายมาก็บ่ายสองโมงตรงพอดีครับนะนะประชาไปทำธุระมาฮะกลับมาไม่รู้จะไปไหน ก็เลย ขี่รถเลาะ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 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาครับมา มาสำรวจหมายดูว่าตรงไหนมันตกได้บ้างครับ พอดีเข้ามาฮะจุดตรงนี้น้ำแห้งแล้วครับ ตรงนี้ก็คือ เคยมาทำไว้หลาย อี พี ฮะตรงนี้เป็นบ่อหลาฮะ ที่อยู่ตรงข้ามกับสะพานรถไฟลอยน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับนะ ครับ สำหรับวันนี้เราจะตกด้วยคันระยะ สี่จุดห้า ครับตกเป็นไม้ตาย ตะกั่วเบาหนึ่งตะขอครับ สายเมน สองจุดห้า ครับ ชิงหน้า หนึ่งจุดห้า ครับตะขอ ศูนย์จุดแปด ครับหนึ่งตะขอฮะไม้ตายเบาครับ ครับสำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็นี่ฮะเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจ ทุกอย่างก็เตรียมความพร้อมแล้วครับนะปล่อยเหยื่อไปแล้ว ผมก็ตกไปสักพักแล้วฮะได้กระแหมาหนึ่งตัวฮะไซส์งามครับทีแรกก็ว่าจะไม่เปิดคลิปแล้วครับ <laughs> ลองดูครับ ไม่รู้ว่ามันจะหมานเปล่าครับ เปิดคลิปแล้วจะเป็นยังไงไปครับนะนะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันดีกว่าครับไป ลุยสิครับ นี่เราใช้แต่ปั้นเม็ดนะวันนี้เราไม่มีชิ้นเกี่ยวครับ มีแหละครับแต่ว่า มันลุยหมดแล้วครับ <laughs> เกี่ยวไม่ได้ครับก็เลยต้องปั้นเม็ด ไปมา ไปครับนะนะหมายแรกลงน้ำแล้วครับมันลุ้นครับวันนี้เราจะหมานไหมครับเอ้า ไปแล้วนะโอ้โห หมดทหารไปดูอะไรนี่ครับหมาแล้วครับ โอ้โหอย่างไวเลยนะอันนี้เป็นตะเพียนครับนะนะโอ้ ไม่ต้องส่งต้องสูงมันละมั่งทุนเนี่ยลากพรวดลากพรวดเลย อ่า มาแล้วปลาหมานมาแล้ว ไอ้ อุ้ยอุ้ยดึงลงไปเลยนะ แม่ดึงกระตุกกระตุกลงไปเลย เอาคอหนึ่งเคยเอาอยู่อุ้ย โดนแล้วนะโดนแล้ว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 โอ้โหมาแล้วครับ ดึงฟุตเลยนะเผลอไม่ได้ฮะ โอ้ เป็นกระแห่ครับ short body เลยฮะปั๊มปั๊มครับนะฮะ มา มีปลาทอดให้ปลาให้แมวแล้วให้คนแล้ว <laughs> มามา ไป ตื่นเลยเหรอตื่นหรือมันกินเรา หรือไง มิดแล้วโอ้โห ไม่โดนไม่โดนเอาไหม มิดฟุบลงไปเลย ไป ปลาเล็กเล่นกันแล้วปลาเล็กเล่นกันแล้ว โดนครับนะโดนค่อยๆจมค่อยๆจมค่อยๆจมมาดูที่ปลาอะไร โอ้ยตะเพียนสายงามเลยนะ โอ้นี่ฮะ สายงามอยู่นะครับตะเพียนน่ะ โอ้ใสสวยครับใสสวย ไหลทีละนิดทีละนิด ไป ไป นี่น่าจะมีกับข้าวเย็นแล้วมามา มาลุ้นสิ กี่ชั่วโมงตกกี่ชั่วโมงได้กี่แต้ม กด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 ไหลไหลชูดไหลโดนนะโดนวิ่ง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 ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ย มาอีกแล้วอันนี้กำมังครับอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ตะเพียนครับอันนี้เป็นกำมัง กำมังนี้กำมังไส้ทอดกรอบครับมาเก็บ เก็บทำกับข้าวครับไม่ได้กินปลานานแล้วครับ กำมังไส้นี้กำมังทอดกรอบไป ไอ้ต่อลุยไหม เอาเลยเหรอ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  ลงไปก็เล่นเลยนะมา ปลากำลังเข้าครับมามา จั่วก่อนจั่วก่อนช่วงปลากำลังเข้า เล่นอยู่นะ เล่นอยู่ เล่นอยู่เล่นอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าจะยกจะยกหรือจะจะกด จิตสองใจนะ ไหล ไปเลยมิดไปเลย ดึงปุ๊บมิดไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเล็กมาเล่นนะปลาเล็กเล่นทุ่นนะ ปลาเล็กเล่นทุ่น จมไปแล้วโอ้โห ไหลจมโอ้โห ถอนเลยนะโอ้โห ถอนโดนโอ้โห นี่เองแต่คุณลุนช่องเลย แมวครับแต่นี้ปล่อยครับ ไป ไปเม็ดไป มาเล่นเหยื่ออ่อยแล้วพังพังพังเลยนะ อาจจะซูมให้ไม่เห็นแล้วครับเพราะว่ามัน กล้องมันไม่ซูมอะมันพื้นมันขาวอะท้องน้ำ เอาเลยครับมันไม่ยอมจมครับ อืดูสิ นอนอยู่นั่นแหละทุ่นอะมามาอีกหนึ่งแต้มเพราะตะเพียนครับใสงามเลยนะ โอ้ใสดีนะ ตัวนี้เกินเลย โอ้อร่อยแท้ เกินเลยเหรอ ไอ้ ไอ้ เล่นอยู่นะมันเล่นทุ่นอยู่นะ ถอนอุ้ยอุ้ยตึงตึงมือตึงตึงมือ โอ้ยตัวนี้ตึงตึงมือ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ปลากระมังครับกระมังครับ กระมังครับนะมาอีกหนึ่งแต้มครับ กระมัง ใส่ทอดกรอบ ไม่น่าติดอะไรนะใส่อีกสักขอดีกว่ามั้ง สองขอดีกว่าไหม สองขอดีกว่าไหมไหลจมโดนโดนโดนอะไรอะมาแห่ลอยเลย ตะเพียนตะเพียนไซส์งามๆมาอีกหนึ่งแต้มครับนี่ เป็นปลาตะเพียนครับ ใส่ทอดกรอบไป มา พร้อมนะครับใส่เบ็ดเพิ่มอีกตัวครับเผื่อบางทีจะมีปลาทูให้ชมครับ <laughs> มา อ่า ยกโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห กระแปบครับอืม นี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับเป็นกระแปบน้อยฮะเดี๋ยวผมไปดูโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยนี่ฮะนี่ฮะ เป็นปลากระแปบน้อยครับ ไหมแมวแล้วกระแปบน้อย สาใส่เบ็ดเพิ่มเป็นสองตัวว่าจะได้เห็นปลาทู ยังไม่เจอปลาทูเลย ยังไม่เจอปลาทูเลย อยู่ใส่แล้วปลาทู แม่มันปิ่นนะ โดนแล้ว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 อืม ก็จะมาได้แต่ละแต้มก็แห่มาอีกหนึ่งแต้ม สายทอดอยู่ครับ ทอดได้ทอดได้ นี่ครับที่วัดไม่โดนไม่โดนนะครับเป็นปลาตะเพียนไซส์นี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่เอาแล้วครับจะปล่อยครับ นี่ครับ นี่ครับนะนะกระแห่ครับไซส์สวยๆครับ เอาไซส์นี้เกรบครับเกรบ นะปลากระมังกับมังไซส์นี้ครับเนี่ย ไซส์ทอดกรอบครับอ้าวแต้มนี้ก็เกรบครับเก็บ นี่ครับดูไซส์สิครับอย่างนี้จะไปทำอะไรล่ะครับปล่อยสิครับ มาน่าจะพอแล้วครับเม็ดสุดท้ายครับ เดี๋ยวก็หมดแล้วแหละ ไปครับนะเม็ดสุดท้าย มาดูซิว่าเม็ดสุดท้ายจะมีแต้มไหมจะมีตัวไหม มามามา ไม่ได้เก็บอุปกรณ์ครับ ไหลจวดจวดถอนไหลจวดไหลจวดโดนโดนนะโดนโอ้โหหลุด แม่เม็ดสุดท้าย ติดนะครับแต่หลุดนะ ไปครับนะนะเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์สักแป๊บครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานปลารวมให้ชมครับ เอาละครับนะนะก็หมดเวลาตกปลาแล้วครับ สำหรับผลงานประกอบการของวันนี้ใช้เวลาไปประมาณ ตอนนี้ สี่โมงฮะเราเข้าหมายบ่ายสองฮะใช้เวลาไปสองชั่วโมงครับนะ ก็ถือว่าสนุกอยู่ครับหมายนี้ ปลาใหญ่ไม่มีฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระแหกระตะเพียนครับไซส์ทอดกรอบครับนะนะ นี่ฮะมาดูผลงานปลารวมครับนะนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้พอได้อยู่ครับนะ นี่ฮะ โอ้สิบแต้มเหมือนกันครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูอีกทีนะครับนะ ครับนะนะก็ ฝากถึงนะนะที่เข้ามารับชมใหม่นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจครับนะนะ กด subscribe แล้วก็ กดปุ่ม ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอให้นะนะทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ หมายนี้ยังไงผมต้องกลับมาซ้ำอีกแน่ครับเดี๋ยวหาโอกาสมาช่วงเช้าครับนะ ไปครับเก็บของ
ครับสำหรับปลาที่เราตกมาได้ครับนะนะ
กลับบ้าน
ปลาทอดกรอบๆครับนะนะนี่ฮะ สีสันน่ารับประทานฮะนี่ฮะ มีน้ำพริกครับแล้วก็มีผัก มาครับนะนะ มาทานข้าวด้วยกันครับ